เลิกงานแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหม่องเฮ็ดงาน หลังเลิกงานสี่โมงเย็นเข้าหกโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นครับ เก็บส้ม นี่นะครับ หม่องเฮ็ดงานครับ เก็บส้ม หมกโอกครับ ทางนี้ก็สิเป็น สวนอะโวคาโดปลูกใหม่นี่พี่น้อง ปลูกวังปีกายในเดือนพฤษภาเนี่ย ผมกลับมาแท็กสองเลยที่ปลูกพอดี อาหารเมือง ลีโฮโบด หลายเลยพี่น้องคุณ คุณ ยันพวกเราคุณ อะโวคาโด แต่ครับรอรถครับ รอรถเดี๋ยวเขาจะเอาไปเอารถอยู่ คุณครับพี่น้องมาแล้วครับคุณ มาแล้วไปคุณเอารถมาแล้วคุณนี่เรารถประจำตำแหน่ง เตรียมตัวกลับบ้านครับเบิ้งธงชาติไทยครับปิวแว่นๆมาคุณครับ ไปครับพี่น้องครับกลับบ้านกัน เลิกแล้วครับมื้อนี้ สมแบ้กับคุณขี่รถน้ำก้น